และนี่ก็จะเป็นชุดระดับตำนานแบบใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีวิดีโอออกมาแล้วนะครับ สำหรับชุดตำนานแบบใหม่ก็จะใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะครับ นี่ของผู้หญิงก็จะใส่ได้แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นสีดำกับสีหิมะนะครับคนดู จะเป็นชุดน้ำแข็ง เวลาใส่ของผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคนดู บอกเลยว่าท่าแปลงร่างโคตรเท่ นี่แปลงร่างได้ชุดอย่างเท่เอาจริงๆ ก็จะเปลี่ยนได้สองชุดนะครับคนดู ก็จะเป็นชุดน้ำแข็งกับชุดนี้เลยนะครับ ท่าแปลงร่างเท่จัดเอาจริง เวลาแปลงร่างก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นท่าเปิดตัวนะครับคนดู เอาดี ท่าเปิดตัวโคตรเท่ ก็จะเปิดตัวมาจากอวกาศขี่กวางแบบนี้เลยนะครับ และอีกอย่างที่น้องๆอยากได้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านท่าพันยานะครับ นี่ก็จะเป็นท่าพันยาของชุดระดับตำนานใหม่นะครับ เฮ้ย ท่าพันยาใหม่โคตรเท่อะจริง ส่วนนี้ก็จะเป็นท่ากระโดดห่วงยางนะครับคนดู แล้วก็จะมีท่ากระโดดข้ามหน้าต่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคนดู สำหรับเอฟเฟกต์ของชุดระดับตำนานแบบใหม่ รวมๆแล้วชุดระดับตำนานใหม่พี่ว่ามันโคตรเท่เลยนะจริง เอฟเฟกต์ท่าพันยาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโคตรเท่อะ ยิ่งท่าเปิดตัวนี้โคตรชอบเลยอะ ชุดนี้ก็จะมาใน patch หน้านะครับคนดู ใครที่อยากได้ก็รออัปเดต patch ใหม่กันนะครับ ถ้าพี่ทราบวันที่อัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก็จะมารีบแจ้งให้ทราบอีกรอบนะครับ